เอามาขันมา ขันในบ้าน
ไม่ยาก
เอา อันนี้ขันในบ้าน
อันนี้มนต์ปู่ก่อน
เออ อันนี้ขันในบ้าน เขาจักว่า อันนี้ว่ามันขันในบ้าน อันนี้ไม่ขัน คนมาถวายพ่อ เออ จักขันได้ พ่อเบิ่งให้ได้ มันคือบ่ได้ ได้คือบ่ได้เงิน คักแน่เนาะ เออ ถามว่าสิมีโชคมีลาภ มีโชคมีหมานบ่ แม่นบ่ลูก เออ เขาเห็นมันหายบ่มีดอก ถามว่างวดสิมาสิได้บ่ล่ะพ่อ สิได้บ่ล่ะ ว่าสิได้อยู่นี่ งวดสิมาก็สิได้อีกนี่ ได้อยู่ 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 ได้ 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 เป็นหยังสิบ่ได้ เป็นหยังสิบ่ได้
งวดนี้ก็ได้แล้ว
เอ้า
งวดหน้าได้อีกบ่ปู่
งวดสิมาเร็วๆ นี่แหม งวดสิมาเร็วๆ ก็สิได้อีก
ได้หลายกว่าเก่าบ่ปู่
เอ้า สิมีโชคใหญ่เข้ามาอีก รู้จักบ่ เลิกแรงอธิษฐานนะลูกเด้อ อธิษฐานจิตเอานะลูกเด้อ ได้อยู่ดอก บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยังเด้อ สิมีโชคเข้ามาอยู่ลูก สิมีโชคเข้ามาอยู่เด้อลูกเด้อ เออ สิมีโชคเข้ามาอยู่ดอก เออ บ่เป็นหยังดอก เขาเขียนเป็นให้แต่ว่ามีแล้วลูกเด้อ เอามาบอกละ เออ บักหมอแคนน้อย หมอแคนน้อยก็มา
ครับ
พ่อเอ้ย เหี่ยวว่าซั่น เหี่ยวพ่อ
ครับ
ให้มันตรงเอาอีพ่อหลายว่าซั่น แล้วไปเขียนขาซั่น
โอ้ จังว่า
มันอยู่ในแคน มันอยู่ในแคน 50 นั่นน่ะ
ครับ
แม่นบ่ ถูกต้องบ่
ถืกราคา
ให้เขาแย่งเบิ่งแล้วเด้อ
ครับ
ถามพ่อของแท้บ่นี่ อันเขียนไว้ในแคนน่ะ ของแท้ พ่อก็ว่า พ่อก็ว่าของแท้
ลืมความปู่
แต่ของไปเขียนทับเนาะ
ครับ
นั่นล่ะมันมีแนวบัง เอาไหม เอาไหม ได้คือเก่านั่นล่ะ เอา ได้บ่ทอเสียว่าซั่นว่า เอามาเป็นจังซั่นไอ้พ่อ เมื่อถึงว่าลูกสิได้บ่พ่อ เคาะเข็ดเวียนหายบ่มี ถามหาเขาหาล่ะ ปาดท้อมันคือสิได้หลายแท้
สาธุ
สิได้อีกดิ
เอาคืนเนาะปู่เนาะ
สิได้ดิ ปาดท้อบัดนี้บ่ได้ บ่ได้ว่าซั่น กูสิเอาแคนแคนว่าซั่น แคนแคน จะเอาแคนแคนว่าได้ ได้
ค่าค่ายมันถือไปนั่นปู่
ค่าค่ายนี่ได้แล้ว ค่าค่ายถือก็ว่าเนี่ยยะปาก
ครับ ครับ ครับ
ได้เด้อ สิได้เด้อ
อย่าฝ่าปากนะปู่เนาะ
เอา สิได้เด้อ สิได้เด้อ เออ เอาผู้ใดเข้ามาอีกบัดนี้ เอาเข้ามา เอา
ทางขวา โอ้ย ทางซ้ายปู่
ทางใดก็ได้
ซ้ายทุกขวา
บอก
อันนี้คือซ้ายนะ
ครับผม
ทางซ้าย
อันนี้คือขวานะ
ทางซ้ายปู่ ทางซ้าย
รู้แล้ว รู้แล้ว อันนี้เขาเอิ้นอะไรเนี่ย เอาได้
ครับครับครับเอา
เอามาลูกเขามาขันห้า
ขันห้า
อันนี้เขาเรียกว่าขันห้า ขันห้าเนี่ยที่ไม่เถิกว่าพอเพื่อไม่ที่ไม่เถิกไม่หลากว่าอยากถามอยากก็ถามได้ที่ละลูก
อืม
ถามได้ลูกเนาะ
อันจะเปิดค้าขายก๋วยเตี๋ยวจะได้ว่าจ้า
เขาจะได้ขายก๋วยเตี๋ยวว่าแบบว่าหันว่าใช้ลูกชิ้นว่าได้ขาย ขายก๋วยเตี๋ยวเราไม่ลูกชิ้นไทย
ต้องมีลูกชิ้น
เออใครว่ามีลูกชิ้น
ดีว่าจ้า
ไม่ผ่าน
ดีว่าจ้าสถานที่
สถานที่เราที่ขายนั่นบ่ก็ดีฉันตัวไปยังจังสิว่าดีแต่ว่าจะลืมใช้ลูกชิ้นเด้อใช้จักสามลูกแล้วใช้ให้เขาจักสามลูกแล้วเด้อ
จะ ใส่จักลูก
สามลูกก็ยัง
สามลูก
เอาเกินนี่บ่ได้บ่ครับ
ก็นี่ว่าได้ว่าได้มันบ่แซ่บใช้สามลูกพอดีกินพอดีกินพอดีกินสามลูกหูจักว่านั่นตัวมีแน่ว่าบ่ได้ขายเขาบอกว่าขายก๋วยเตี๋ยวก็ต้องใช้ลูกชิ้น
ครับ
ลูกชิ้นสาม
จะมีโชคมีลาภน้ำมูบ่จ้าคือบ่มี
ว่ามันบ่มีลาบแล้วขายก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวไม่เห็นฉันว่าก๋วยเตี๋ยวอะไรไม่ลาบจังไหน
สิมีเส้นมีสาย
งวดหน้างวดหน้า
ขายก๋วยเตี๋ยวพอไม่ลาบว่าฉันว่าได้กันแล้วเออขายก๋วยเตี๋ยวกับว่าไม่ลาบนั่นแหละแต่ว่ามันที่ดีว่าพอถึงไม่โชคไม่ลาบว่าฉันเออได้อยุดักได้อยุเด้อไปได้อยุดักเขาได้ขายอยุดักแต่ว่าอย่าลืมใช้ลูกชิ้นสามลูกฉันจะรักลูกชิ้นสามลูกคักว่าไง
ครับ
มันมึงกึ่งเด้อ
เออ
กึ่ง
ลูกชิ้น
สามลูก
มันสิตียากลูกชิ้นน่ะมันมึงกึ่งเด้อ
ครับ
เท่านั้นละเจ้า
เอาสามหน่วยพ่อ
ถามเลยกับเขาอะไรถามใครกับพ่อ
ถามใคร
ไม่ถามใครเลยเขาเอิ้นใครได้ลูกชิ้น
มันจังสีแสบมันมาปู
เออลูกชิ้นเขาเอิ้นใคร
ครับ
เออเขาว่าเอิ้นโตดิ
อืม
ลูกชิ้นสามโตเขาว่าว่าดิเออลูกชิ้นมันก็เป็นไข่ฉันตัว
ครับ
แม้นว่าฉันถามหน่วยฉัน
ครับ
ถามหน่วยเขาว่านั่นแหละถูกต้องถูกต้องแบบของแท้
ของแท้
ลูกชิ้นของแท้หาเอาของปลอมนะลูกชิ้นของปลอมมันก็ว่าแท้
ครับ
ก็เอาลูกชิ้นของแท้ฉันตัวแม่ว่าว่าเจ้าสิพาน
ครับ
ลูกชิ้นต้องเอาของแท้ไปทั้งว่าได้ก็รักไปได้เยอะขายได้เยอะนะลูกเด้อ
จ้า
เออว่าจะให้มันไม่ลูกชิ้นได้เยอะดักได้เยอะดักถ้าว่าได้ลูกชิ้นกินว่าแท้เขาว่าไม่ผ่าน
เอาลูกชิ้นปลาคือลูกชิ้นไก่ปู
ว่าลูกชิ้นมาดิ
เอาลูกชิ้นหยัง
เอาของแท้รถไป
เอาของแท้
เอาของแท้นั่นแหละลูกชิ้นแท้นั่นแหละ
ครับ ลูกชิ้นแท้
ลูกชิ้นแท้นั่นแหละเออ
ครับ
บอกว่าเอาลูกชิ้นแท้ถามลูก
ครับ
ลูกชิ้นแท้ถามใครว่าถามใคร
ลูกชิ้นแท้สามไข่
เอาวันไม่ถามไข่ที่ เขาเอิ้นไข่เนาะ
ครับ
มันเป็นหน่วยเขาก็เอิ้นไข่ถัดตัว
ครับ
เออ มันก็ถูกต้องแล้วล่ะ เอาบัดนี้ผู้ใดเข้ามาอีก ใช่คือขัว
ขัว
ขัวทางนี้ เออ
ทางขวาครับ
มาทางนี้ทางขวาดิ เออ ดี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  เด้อ เด้อ ถามว่า เข็มเล่นโชคมีลาภบ่ล่ะ เคาะเข็มเล่นหายมีบ่ เคาะเข็มเล่นหายบ่มีเด้อลูกเด้อ ถามว่าสิมีโชคบ่ โชคก็สิเข้ามา แต่ต้องมีแนวแก้ แต่ต้องแก้เด้อลูกเด้อ
จ้า
คันบ่แก้มันสิเป็นทุกขลาภนะลูก ต้องแก้จักหน่อย เฮ็ดจังได๋วิธีแก้ สวดเถิงหวังใดบ่พอ ว่าไง ให้แต่งสังฆทานเข้าวัดเด้อลูกเด้อ
สังฆทานเข้าวัด
สังฆทานเด้อลูกเด้อ มันหยังอีก มาปองลองแปงแรงอยู่นี่ มันมากะลงขั้วอยู่ อย่ารบกวนสมาธิปู่นะ เดี๋ยวมันจะเคลื่อน เดี๋ยวมันจะเคลื่อน เขาว่า แล้วลูกเด้อ ไปแต่งสักกันแล้วลูกเด้อ
ทั้งสอง
แต่ขารับโชค
สองคนนี่แหละ
อันไหนกะลูก
ตามชื่อมันสิเบิ่งให้ลูกสาว
เออ เบิ่งให้ผู้ใดแด่ว่ามา
ให้ลูกสาวด้วยจ้ะ
ลูกสาวชื่อว่าจังได
นางสาวสุวรรณันท์ธรรมจิตจ้ะ
เออ มันสิดีบ่ อนาคตทางหน้าสิมีดีบ่ แม่นบ่ลูก
จ้ะ
ชื่อว่าจังไดก่อน
สุภาพเพชรธรรมจิตกับสุวรรณันท์ธรรมจิตจ้ะ การงานเป็นจังไดจ้ะ
เออ ลูกสาวน้อยกับลูกสาวใหญ่ว่ะ
จ้ะ
กะบ่อยากดีปานไหนแม่ลูก กิจการงานกะบ่อยากดีปานไหนแล้วลูกเด้อ
จ้ะ
ไปได้ยากๆ ไหม พอไปได้ยากๆ ถามว่าผู้น้อยสิดีบ่ กะบ่ปานไหน ถามว่าผู้ใหญ่สิไคบ่ กะบ่ปานไหนแม่ลูก พอปานกันแม่ลูก พอปานกันแล้วลูกเด้อ ดวงพอปานกัน เอ้า บ่ลืมกันปานไหนแล้วลูกเด้อ การงานกะ เออ ไปกะไปได้ยากๆ เนาะลูกเนาะ กะบ่อยากดีปานไหน เออ แต่กะบ่มีเคราะห์มีเข็ญดอกลูก เคราะห์เข็ญยังหายบ่มีนะลูกเด้อ เคราะห์บ่มีดอก เออ เออ เอา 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 บ่เป็นหยังดอก บ่ตายดอก อธิษฐานจิตนะลูกเด้อ อธิษฐานจิตขอบุญบารมีปู่ชีปะขาวพ่อปู่ตา เออ ให้ช่วยปกปักรักษาลูกหลาน ให้มีกิจการงานเจริญก้าวหน้า เออ เฮ็ดหยังก็ให้มันดีขึ้น ให้มีอยู่มีกิน ให้มีใช้ ให้ได้ร่วมทำบุญนำกัน ถ้าตัวอธิษฐานเอาเด้อลูกเด้อ
ครับ
อันไหนดีก็อธิษฐานเอา ปักหมอแคนน้อยกับว่าผ่าน
เอา จังว่านี่ล่ะปู่ บ่มีฮอดเงินค่าเติมน้ำมันเด้อ มาขอค่าน้ำมันปู่
นายหลายว่าซั่น แบกมากกะดอกกะเบี้ย
50 เฮ็ดเสร็จแล้วปู่
50 เฮ็ดเสร็จ
คือบ่เป็น 70
ไอ้ม่วนจะ 70 ของแท้ว่าซั่น 70 ของแท้
ครับผม ครับ
ตอนแลงนี่สิมีโชคบ่
ตอนแลงว่าจะสิมีโชคบ่ ตอนแลงสิได้อยู่ดิ ตอนแลงเอาไข่ถามไว้นั่นน่ะ
ครับ ครับ ครับ
คักมาไงมา
อันบาดนี้สิไปเฮ็ดสิดีขึ้นแม่นบ่ปู่
เอ้า ดีขึ้นนะลูกเด้อ ไปแต่งลูก ไปแต่งเด้อ
อยากเสียดไปเสียดมาถืกกับปลาไหล
จังละ มันไปจังซั่นละ เอ้า
วันที่ 1 สิได้โชค
ไปอธิษฐานจิตนะลูก ได้อยู่ ได้อยู่ เออ จุดธูปจุดเทียนขึ้นจะมีกระดาษอธิษฐานจิตนะลูกเด้อ
ครับ
คันมีโชคมีลาภกลับมามีบุญความถังน้ำพอ เออ พอสิพาทางบุญนะลูกเด้อ เออ ให้มันได้ เออ ได้อยู่ดอก บ่เป็นหยังดอก ช่อยกันเฮ็ด ช่อยกันสร้างกันตัว สร้างบารมี 5 บาท 10 บาท ห้อยแขนกันไป เขาเอิ้นสะสมบุญ เขาต้องสะสมบุญ บุญได้ลูกเด้อ มันจังสิได้ คันจังซั่นมันบ่ได้ดิ คันเฮาบ่สร้างบุญ มีแต่อยากได้ก็บ่ได้เด้อลูกเด้อ ค่อยเป็นค่อยไป เออ ค่อยเป็นค่อยไป เออ อย่าใจฮ้อน อย่าอยากได้หลายหลาย อย่าอยากได้หลายหลาย ไปนอนอยู่กลางทุ่ง ผู้ละคน กูสินอนแอร์เย็นๆ ว่าซั่น วันที่ 16 เตรียมตัว ว่าซั่นว่า
ครับ
พอดีออกมาหงายตึง เอ้า กูตายแท้ ไปนอนอยู่กลางทุ่งคักๆ มา ไปนี่เจ้านี่ ไปนี่เจ้านี่ ตายแล้ว ตายแล้ว บาดนี้ว่าซั่น เฮ็ดจังได๋บาดนี้สิมีเงิน ว่าซั่นว่า สิเอาไสเอาไปต่อทุนบาดนี้ ว่าซั่นว่า เอ้า คิดหลายเลยว่า
ครับ
คิดอยู่แล้วปู่บ่มีเงินต่อทุนเนาะ
จะเอาเงินไสไปต่อทุนล่ะพ่อ เอามาอุกมาอังแท้ล่ะพ่อ ว่าซั่น เอ้า อีนางหลานนี่สิไปต่อทุน
บ่มีเงิน
ไปขายก๋วยเตี๋ยวว่ะ
จ้า บ่มีเงินต่อทุน
ขายก๋วยเตี๋ยวได้ลูกชิ้นสามลูกเด้อ
ลูกชิ้นสามลูกครับ
นั่นล่ะ ได้ทุนแล้วล่ะ
จ้า
ชิ้นสามไข่
เออ ได้สามไข่ เอาเงินสามไข่
ชิ้นสามลูก
ได้บ่ปู่มื้อแลงนี่
มื้อแลงเป็นหยังสิว่าได้คันซื้อ คันว่าซื้อมันว่าได้ดิ คิดเอา เขาว่าจ่าย
ครับ
มันแม่นอยู่ดิ โถนี่ว่า คิดเอาแม่ออกมา แม่นอีหลีจะบ่ได้เงินว่าซั่น ว่าสิได้จังได๋ของบ่ซื้อเนาะ คันซื้อมันก็ได้สักตัว มื้อนี้วันที่ 18
ครับ
วันที่ 18 มันถึงของแท้บ่ล่ะพ่อ วันที่ 18 เบิ่งให้ได้มันสิมีโชคไหมว่าวันที่ 18 ก็เอาลูกชิ้นสามลูกนี่ล่ะ
ครับ
นั่นล่ะ ได้แล้วล่ะ
ครับ
อย่าไปเอาหลายหลาย เงินบ่มี
จ้า บ่มีอีหลี
เอาเท่ามันมีนั่นล่ะ เอาไปลงทุนขายก๋วยเตี๋ยว
ครับ
ลูกชิ้นสามไข่ ลูกชิ้นสามไข่กับพ่อละ
ลูกชิ้นสามไข่
จะไปเอาหลายหลายเด้อ
ครับ
จ้า
หมอแค้นคือกันหมอแค้นน้อยค่ายมาทื่อๆนะค่ายมาขับว่าได้เป่าว่าท่านว่า
ครับ เป่าคือเก่าครับวันที่ 1นี่ละ
วันที่หนึ่งวันที่
ครับ
วันที่หนึ่งวันที่หนึ่งนี่ วันที่หนึ่งนี่พญานาคท่านอยู่ที่
บ่ครับ
วันที่หนึ่งน่ะพญานาคเขาติดเกตอยู่ที่
ครับ
องค์หนึ่งติดเกตแล้วลูกเด้อ ติดเกตไปจนชุดถุงนี้
ครับ
ติดเกตไปจนชุดหางพุ่นแต่ว่าวางหัวอย่าฟ้าไปใช้เกตเด้อ
ครับ
วางหัวมันจะใช้เกตมีแต่แขวท้องเหล่งง่ายๆนั่นน่ะ แขวท้องเหล่งง่ายๆอ้าปากว่าฉัน
อืม
อ้าปากดิ
ครับ
มีแขวท้องเหล่ง ปาที่เขาว่าคือว่าอ้าปากหวังแท้พอว่า
ครับ
พญานาคไงวะ แต่ว่าแขวไม่ท้องเหล่ง
แขวมีสองเล่ม
ไม่แขวท้องเหล่งอยู่ทั้งหน้าน่ะมีท้องเหล่งทั้งหน้าทางพี่
ครับ
อยู่ทั้งหน้า แต่ว่าเก็บนี่อย่าเอาขึ้นมาทั้งหัวเด้อ
ครับ
ให้เอาไปไว้ทั้งท้าย
ครับ
เก็บนั่นน่ะ เอ้าองค์เดียวก็องค์นั้นว่าท่านว่า
ครับ
นั่นน่ะเก็บนี่จากร่างตัวลงไปแล้วลูกเด้อหอดหางคุณนี่
ครับ
มีเก็บ งาม งามคักกับหยังว่า แต่ว่าทั้งหัวหามเด็ดขาดแล้ว อย่าเอาเก็บไปใช้ ว่าเอาใช้เด้อเก็บนะ เพิ่นว่าอย่าเฝ้าใช้ว่าท่านถึงเวลา
ครับ
ให้เอาใช้รับตัวสักก่อนไปห้อนหางนั่นน่ะเก็บน่ะบ่จักบ่
ครับ
ใช้ไปจนชุดนั่นล่ะ จนชุดไทยคุณได้เก็บก็ได้
จนสุดท้ายเลย
เอ้าหางก็ยังได้ใช้เยอะกว่ายังว่า วางหัวจะติดจะติดเพิ่นว่าจะเฝ้ามันบ่แม่นเอ้าใช้แต่แขวท้องเหล่มกับพ่อทั้งหน้าน่ะ
ครับ
เอ้าอ้าปากเธอทั้งน่ะ ว่าอ้าปากว่าอะไรจะว่าเห็นแขว ต้องอ้าสักก่อนดิ
อืม ครับ
อ้าปากกว้างๆแล้วก็โชว์แขวท้องเหล่ม จังสี่
สู้แขวสองเล่ม
โชว์แขวท้องเหล่ม เอาวันที่หนึ่งนั่นละ
แขว
ที่ท่านดูดอก
แขวมีแต่แขวเทิงบ่ครับปู่
แขวทั้งเทิงนั่นเลย
แขวทั้งใต้บ่มี
บ่มีมีแต่ทั้งเทิงสองเหล่มนั่นน่ะ
ครับ อืม
นั่นล่ะ
ครับ
ไม่ท้องเหล่มอ้าปากได้อ้าปากโชว์พอ
ครับ
ขั้นว่าอ้าปากว่ามีใครเห็นนี่แขวท้องเหล่มเห็นปะ
ครับ
ต้องอ้าปากถ้าก่อนจะสิเห็นแขว ว่าแม่นอ้าปากเห็นเหลือกไก่ดิ อ้าปากแล้วก็เห็นแขว
เห็นแขวก่อน
เห็นแขวสองเล่ม
ครับ
ภาษาไทยวันละคำเขาว่า
อืม
เขียนภาษาไทยวันละคำแล้วภาษาอีหยังเขาว่าภาษาอีสาน
ครับ
ภาษาอีสานวันละคำ มีแค่สองเล่ม
อืม
แขวเขาเอิญหยังพอแขวภาษาไทยพอว่าหูจักพอหูจักแต่ว่าแขวกับเขี้ยวนั่นน่ะ อ้าปากเห็นแขวท้องเหลง นั่นแหละ เป็นเขี้ยวก็ได้เป็นแขวก็ได้
ครับ
เป็นท้องเหลงแล้วลูกเด้อ
ปู่ม่วนกินน้ำมะพร้าวก่อนนะครับ
ใช้แล้วน้ำมะพร้าว
จังหวะงวดนี้สิไม่มีอะไรยังสินะ
ใช้แล้วน้ำมะพร้าว
อยากฟังอันไม่มีนะครับ
ไม่มีอะไร
เอามาลองลองดูมาถึงไม่หยังได้น้ำมะพร้าว
ครับ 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 ม่วน ม่วนปู่กิน
เบิ่งกัน เบิ่งกันเด้อ
ม่วนล็อกเลย
เบิ่งกันมันไม่หยัง มันไม่ปิงวะเนี่ย ไม่ปิง
น้ำมะพร้าวกับสิมีปิงมาเนี่ย
น้ำมะพร้าวบ่เบาคือเขามีปิง
บ่ครับ
ปิงเลยยิงยิงยิงว้าย ทำไมมันจะได้ ปิงเลยยิงยิงแล้วกัดปากพอว่าเป็นทางเลย นั่งหนักมาเอาจับออกทักก่อน
ครับ
ไม่หก
ไม่หก
สังเกตบ้างนะ
ครับ
เต็มเต็มพุ่นพุ่นกับว่าหกคือเก่า
ครับ
แต่ว่ามันไม่ปิงอยู่ในขัน มันไปจะคือไม่ปิงว่ะ
ไม่หกแต่ว่าไม่ปิง
เออ
ปิง
ที่นั่งหนักมาปิงอยู่ในขันมันคักๆเบิ่ง
ถาม
มีตัวเดียวเท่านั้นละปิงก็ได้ ที่หลังเบิ่งดีๆ อย่าเอาปิงไม่พอปิงได้
ครับ ครับ
มันจะเข้าปาก รู้จักบ่ โอ๊ย
ครับ
ว่าแต่มีแต่น้ำมาทางน้ำมันต้องไม่ปิง
ครับ
แม่นอีหลีน้ำไม่ปิงนี่ ไปหาเบิ่งแล้วบ่เชื่อนะ อยู่ในน้ำน่ะ มีปิงแท้
ครับ
มีปิงแล้วเด้อ ว่าดิ้ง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  ถ้าตัวเขาเอิ้นว่าปิง
ครับ
รู้จักบ่ แต่ว่ากับว่ามีหกหรอกวะ เห็นจังไดกับว่ามีหกหรอก
บ่มีหกคือเก่า
ว่ามีหก
ครับ ใส่สุดสวดกับบ่มีหกเนาะครับเนาะ
แม่น ชวดพุ่นน่ะว่า เหยียบหก เพราะว่าห้ามหกนะ
ครับ
บ่หกอีหลี แต่ว่าระวังแต่ปิงนั่นล่ะ
ครับ
ระวังแต่ปิงมันมีน้ำเนาะ น้ำมันก็มีปิงทันตัว
น้ำมันก็มีปิงเด้
เออ น้ำมันมีปิง
ปิงว่าปิงตัวเดียวปู่
ปิงก็ปิงตัวเดียวนั่นล่ะ ว่าจริงๆ เพราะให้คนรู้จักว่ามีปิง
ครับ
นั่นล่ะ คันบ่มีปิงมันก็บ่มีน้ำ น้ำอยู่ไสมันก็ต้องมีปิงหมดนั่นล่ะ แม่นบ่
แม่นครับ
ลงห้วยลงหนองก็มีปิงทันตัว น้ำมะพร้าวพ่อก็ยังอยากมีปิงทุกวัน เอาตายตายตาย ตองเบิ่งดีๆ แล้วเด้อ
ครับ
ตองเบิ่งดีๆ รู้จักบ่ คักแล้วล่ะ คักแล้วล่ะ แม่นแล้วล่ะ ที่เป็นการบ้านวันละหนึ่งหน้ากระดาษ
ครับ
เขียนไว้เพราะเป็นหัวหน้าห้องหรอก
ครับ
คิดไผคิดมัน โชคไผโชคมัน ดวงไผดวงมันเด้อลูกเด้อ ผลทิ้งท่านของไผของมัน แต่ของบ่ท่านอยากได้ก็บ่ได้
ครับ
ผู้อื่นเขาท่าน แต่ของบ่ท่านอยากได้คือเพิ่นได้ เพิ่นคือร่ำคือรวยแท้น้อ เพิ่นคือฮั่งคือมีแท้น้อ ว่าซั่นว่า ด้วยบุญศีลทานนะลูกเด้อ เฮาทานมาด้วยใจบริสุทธิ์ เขาเอิ้นใจบริสุทธิ์ เอ้า มันจังสิได้ดิ
ครับ
คันทานอยู่ โอ้ เอาไปให้ปู่เนาะ เอาแนวกิน เพราะอยากกินหลาย เพราะว่าสิบ่เหลือ เมิดก่อนกูละเนาะ เอามาหอย ไม่ทานกองอีกแล้ว
ไม่ทานกอง
เอาแนวกินไปวัด เอามาหอยไปวัด เอามาหอยไป พระเฒ่าเนาะ เพิ่นก็อยากกินนี่ เพิ่นก็กิน เอาเมิดก่อนว่าเนาะ ให้พวกข้าเดี๋ยวนะเด้อพ่อ เดี๋ยวมาจำ เอามาจำนะเด้อพ่อ เอาเมิดมาได้เนาะ ว่าน่ะ จับออกขึ้นมาเทื่อละหน่วยนะ เขาก็เมิดแล้วเนาะ บัดมาดิ นั่นล่ะ ทั้งท่านทั้งเสียดาย มันก็ได้ว่าได้บุญเต็มดิ
เลยบ่หมานบ่ปู่
เออ ได้บ่หมาน เอาไปทานก็เสียดายจังซี่นะ
ครับ
คือเฮาทำบุญนี่ล่ะลูก ทำบุญ ทั้งสิเฮ็ดทั้งเสียดายเงิน เออ บ่เฮ็ดดอกเว้ย เออ เอาไปเฮ็ดจังได๋เนาะ มันสินั่งว่าเนาะ เออ สิพ่อค่าน้ำมันรถว่าเนาะ เป็นทุกข์เด้ลูก
ครับ
มันเป็นทุกข์จากของ คันเป็นทุกข์จากของก็อนุโมทนาสาธุบุญเด้อพ่อเอ้ย ลูกอยากเฮ็ดอยู่ แต่ว่าบ่มีเงินอีพ่อเอ้ย งวดหน้า ให้ผู้ข้ามีโชคมีลาภมีโชคมีหมานเด้อ สิซอยทาง ทางพุทธศาสนา พ่อพาเฮ็ดหยังก็สิเฮ็ด ว่าจังซี่ ให้ผู้ข้ามีโชค อย่าให้อึดอยู่อึดกิน คันสิทานก็มีหน่อย พ่อเอ้ย ใจก็อยากทานอยู่ดอก ว่ามันเสียดายดอก ผู้ลางคนว่า มันก็บ่มีสิกินอีหลีนั่นล่ะ พ่อผู้บ่มีเนาะ แค่อธิษฐานจิตเอาเด้อลูกเด้อ ขอบุญบารมีปู่ชีวะขาวพ่อปู่ตา เพิ่นได้ยินหมดนั่นล่ะ อยู่ไกลปานใดก็ได้ยิน อยู่ไกลก็ได้ยิน ด้วยแรงอธิษฐานนะลูกเด้อ คันเฮามีโชคมีลาภแล้ว เฮาก็มาแก้มาเฮ็ดเด้อลูกเด้อ นั่นล่ะ เดี๋ยวก็ได้ เดี๋ยวก็ได้ ใจเย็นๆ
ครับ
ตราบใดที่มีพ่ออยู่ ตราบนั้นเลขบ่เซาออกจักเทื่อ ได้คือเก่า บ่ได้งวดนี้งวดหน้าก็ได้คือเก่า ระยะสิบ่ได้ มีคนได้ตั้งว่าหลายอยู่นี่ มีโชคคือเก่านั่นล่ะลูก นั่งทะเลาะทะเลอยู่นี่ พ่อสิมีโชคบ่ว่าซั่น พ่อว่า ได้บ่พ่อ ได้อยู่คันซื้อ พ่อว่า คันบ่ซื้อบ่ได้เด้ นั่งถ่าแต่โชค แต่ว่าอีนางนาคน้อย บ่ซื้อก็มีโชค คนละอย่างคนละบาทละมีแล้วลูกเด้อ มันไปจังทันแต่ว่านางชาวเราเทเลนี่ว่าชื่อว่าได้เด้อว่ามันอีนางหนักหน่อย
จ้า
อีนางหนักหน่อยว่าชื่อเขาได้เขาเขียนว่าได้เขียนแล้วเขาจักบาท ว่าแต่จังทันพอ นั่นน่ะพอซอยกันอย่างว่าอย่าชื่อน้ำเขากันอย่างว่า
บ่นั่งนั่ง
นั่นน่ะอีนางหนักหน่อย มาอีนางหนักไงไปทางไหนอีนางหนักไง ข้าหนักต้องหาอีนางหนักไงกัน นั่นน่ะให้ตามที่พ่อว่าหลังนั้นถูกต้อง
จ้า
เอาหมดไปแล้วถามมา
ยังครับปู
ยังจะเอามาเดี๋ยวยังมา
แต่ว่าอันพวงมาไล่อยู่ครับ
เออมาเลยมาปาที่เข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 า ถวายพวกมาหลอกมาไล่ก็ดีเด้อลูกเด้อ
ครับ
เออเขาก็จะได้ให้เขาเอาคืนห้าไหนทักการะบูชาของดีเลย เอาเอาเอา
ลูกหลานกับทีมงานทุกคนครับถวายพวงมาไล่ไหว้ปูไหว้ครูบาอาจารย์ทุกคนครับ
เรื่องบุญบารมีนะบอกว่าของปูที่ปะขาวของปูตาเอาลูกหลานมาข้าระวะ มาขอโชคขอลาภขอโชคขอมาด้วยมาลาเจ้าดอกไม้ มาลาหลวงดอกไม้ มากับว่า
ดีครับปู
ไม่โชคไม่ลาภมาลาหลวงดอกไม้เขาว่าจังสี่ดี
ครับ
เขาว่าอีหยังหลังในวัดน่ะนะ เขาว่าจังสี่ล่ะม้วนม้วนดิว่าคือพอดอกดิ
สารพันนะคะ
สารพันเขาเรียกสารพัน มาลาหลวงดอกไม้ ว่าคือว่าก็เป็นพ่อพ่อกระดาษเนาะ ถ้าเขาว่ามันคือมวนแท้ ถ้าพ่อว่าเป็นหยังคือว่าจังไทย ว่าออกเนาะ มาลาหลวงดอกไม้ มาลาหลวงดอกไม้เขาว่าจังที่ล่ะ
ครับ
ไปฟังเบิ่งน้ำมวลค่ะ ของชักการะบูชา เออคนคู่บาอาจารย์ลูกผาเทวดาเพิ่นก็ได้รับแล้วลูกเด้อ กินถูกควันเพี้ยนดอกหมอกดอกไม้สักการะบูชาเป็นวันศีลวันพระเอออยาละอยาไรเด้อลูกเด้อ
ครับ
เอาเดี๋ยวดีไม่แห้งหรอกเดี๋ยวดีไม่แห้งเออ อันนี้โชคไม่ลาภไม่โชคไม่หวานชื่อผู้ทุกคนนะลูกเด้อ เดินทางปลอดภัยค่าน้ำมันบ่ให้เงิน
ครับ
ให้แต่ค่าลูกชิ้นนั่นน่ะ30 บาทเอ้า
เออ30 บาท หลวงบอกเลย
อ้าวคือมาจังชั้นบาท
หลวงบอกซ้ำ
เออ
30 บาท
ค่าก๋วยเตี๋ยวก็
ปาที่เขา ปาที่เขาคือว่าว่าจังซั่น บ่ได้ให้ค่าน้ำมันเด้อ
30 บาทบ่พอเลยเนาะครับ
เอาเท่านั้นล่ะ เอา โชคดีนะลูกเด้อ
ครับ
อันคันขี่มาสองคันนี่มีจักคันบ่ปู่
บ่มีจักคัน มาขัดมาแน่
แต่ว่ามันบ่มีลูกชิ้นบ่ปู่
มันมีแน่อยู่ ลูกชิ้นมีแน่
ครับ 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 ลูกชิ้นมีอยู่
นั่นล่ะ เอาเรื่องหันล่ะ เอาอันว่านั่นล่ะ
ครับผมครับ
ขังบ่
นี่ก็เป็นเลขรถของเสี่ยเอกนะครับ เจวัดเราฝันว่ารถอันพาลง คนขับตายคาที่ครับ ขอบคุณที่ติดตามเสี่ยเอกพารวยนะครับ กดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับเด้อ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ